สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับคราวที่แล้วเราได้ถามท่านผู้ชมไปว่าท่านผู้ชมชาว Comic World นะครับผมชอบ Youtuber คนไหนกันบ้าง ท่านผู้ชมนั้นจะชอบแบบ cast เกม หรือว่าจะชอบแบบนักท่องเที่ยว พาเที่ยวทำ vlog อะไรเนี่ยลองบอกกันมาหน่อยนะครับผมว่าท่านผู้ชมนั้นชอบ Youtuber คนไหน แต่ไม่ใช่ห้ามตอบว่าชอบหม่อนนะครับผมอันนี้ไม่นับให้ตอบคนอื่นนะครับซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมเราก็ได้เลือกคำตอบของท่านผู้ชมมาแล้ว และในตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ เรามาฟังกันเลยดีกว่าครับผมว่าชาว Comic World นั้น เขาชอบ Youtuber คนไหนกันบ้าง ชอบพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ครับผมเขา cast เกมผีๆผมเป็นแฟนคลับเขาคือแบบว่าเกมแนว horror มันสนุกอะไรแบบนี้ครับผมก็เป็นแฟนคลับพี่เอกเหมือนกันนะ คือพี่แก cast เกมสนุกมากครับ คนนี้นะครับผมชอบซีบิงนะครับ สวยดีเหตุผลนี้ก็เหมือนผมนะครับผมก็เคยดูอยู่บางคลิป แต่ไม่ได้เป็นแฟนคลับเขานะ แต่ก็พอจะดูบ้างครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นนัก cast เกมที่สวยสุดแล้วอะหรือว่าในไทยมันไม่ค่อยมีผู้หญิงมา cast วะ แต่พี่เขาน่ารักจริง พี่เขาน่ารักจริง ชอบ Arthur Day ครับผมเป็นช่องที่ดีมาก แน่นอนดิวะ ก็คนเก่งมันทำอะนะ คนทำมันเก่งนะครับผม แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วก็ต้องขอโทษด้วย ชอบช่องพี่การนินิดครับผมก็ชอบเหมือนกันนะช่องนี้คือแบบว่าเขาทำคอนเทนต์สนุกอะแล้วก็มีแบบคอนเทนต์ที่มีสาระเยอะ ผมชอบดูอะไรเป็นสาระสาระอะไรแบบเนี้ย ชอบมากครับช่องพี่แกเนี่ย ชอบสกิททีวีครับผมว่าเขาตลกมาก ตลกจริง ตลกจริง แต่ผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างอะไรอย่างนี้ดีกว่า นี่เฮียบี้เดอะสกาก็มาว่ะพี่บี้ก็มานะครับผมคลิปเขาสนุกมาก คือพี่บี้เนี่ยดังโคตรๆนะครับคลิปเขาแต่ละคลิปนี่คนดูหูหลายแสนบางคลิปเป็นล้านเลย คือแบบว่าเป็น Youtuber ที่ประสบความสำเร็จโคตรๆอะเอาจริง นี่นะครับว่าจะไม่มีสายหื่นแล้วนะไอสัตว์ช่องคลอดครับผมไอเฮียเอ้ยสุดท้ายสายหื่นมันก็หลุดมาได้ ชอบทุกช่องยกเว้นช่องนี้ครับผมไอสัตว์กูเสียใจนะเนี่ยมาว่าช่องกูแบบนี้ ไม่ต้องมาดูกูเลยนะ นี่ไม่ได้ประชดนะ ไม่ได้งอนด้วย ไม่ได้งอนจริงๆ ชอบช่องฟีฟ่าท้าเกียนครับผมว่า cast เกมบอลสนุกดี เออจริงคือแบบว่าให้ดู cast เกมบอลเนี่ยต้องดูอันนี้เท่านั้นเลย แล้วแบบผมชอบดูตอนเขาแบบเปิดกล่องเว้ยตลกชิบหาย จริง ๆ ลองไปดูได้ แต่ถ้าว่าช่องไหนก็สู้ช่องนี้ไม่ได้หรอกครับผมยูพรครับ ผมชอบยูพรครับพี่ ช่องนี้นี่ทีเด็ดเลย ผู้ชายคนไหนไม่ดูนี่คือแบบพลาดมากๆอะไปดูซะนะยูพร ผมชอบพิวดีพายครับพี่เออพิวดีพายคือแบบแต่ตอนนี้ผมเฉยๆแล้วอะคือสมัยก่อนผมว่าเขาทำคลิปดีมากเลยนะ ตลกชิบหาย แต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มแบบยังไงอะเริ่มหลุดออกทะเลไปแล้วอะแต่มันก็ยังสนุกอยู่ดีแต่ก็ไม่เท่าขนาดเดิมแล้ว คือถ้าใครเคยดูพิวดีพายสมัยก่อนเนี่ยจะรู้เลยครับว่าเขาทำคลิปดีมากทำคลิปแบบตลกมากไม่งั้นเขาไม่เป็น Youtuber อันดับหนึ่งของโลกหรอก แต่ถ้าว่าในตอนนี้เพราะว่าคลิปเขาเริ่ม drop ๆลงแล้ว อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คนอื่นคิดไงไม่รู้แต่กูว่ามันเริ่ม drop ๆแล้วอ่ะมันก็โอเคเฉยๆแต่ก็ดูได้ ชอบ After Day ครับผมเพราะพิธีกรหน้าอัดตูด เดี๋ยวไอสัตว์ทำไมกูเกี่ยวอะไร กูโดนอีกแล้วเหรอเนี่ยไอสัตว์เอ้ยกูไม่ได้ทำอะไรให้เลย จะมาอัดตูดกูทำไม เพราะฉะนั้นหยุดเถอะหยุดการอัดตูดรณรงค์หยุดการอัดตูดนะครับผม และนี่นะครับก็คือคำตอบบางส่วนของชาว Comic World นั่นเองนะครับผมว่าเขาชอบ Youtuber คนไหน คราวนี้นะครับผมคำถามในครั้งนี้จะถามกลับกันบ้างนะครับถ้าผู้ชมชอบ Youtuber คนอื่นไปแล้วไหนลองบอกสาเหตุมาหน่อยสิว่าทำไมถึงมาดูช่อง Comic World กันตอบกันมาเยอะๆนะครับผมด่าได้แต่อย่าแรงและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยขอบคุณมากๆที่ดู Comic World และขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นมีความสุขนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ